กลับมาในช่วงสุดท้ายของ Money Biz ค่ะ วันนี้เรามาตรวจสอบกันนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวในทองคำในรอบสัปดาห์ แล้วก็ในระยะสั้นนี้ต้องติดตามอะไรกันบ้างค่ะ อยู่กับคุณวรุตรุ่งขำนะคะ ผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี Bullion and Futures สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
คุณรุตครับทองคำอยู่ดีๆก็ย่อลงมาอีกแล้วแล้วดูเหมือนว่าจะลงกันแรงพอสมควรเกิดอะไรขึ้นทำไมนึกจะลงก็ลงกันเร็วแบบนี้จบรอบเหรอครับ
ครับ ครับ เอ่อถามว่าถามว่าจบรอบไหม จริงๆยังยังไม่ได้จบรอบในส่วนของทิศทางขาขึ้นนะครับเอ่อตอนนี้ยังมองว่าในระยะกลางเริ่มเป็นมุมมองที่เป็นบวกแล้วก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยพอราคามีการแรงเทขายออกมามากๆ หลุดโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาเนี่ยก็ทำให้มุมมองในระยะสั้นเนี่ยกลับมาเป็นลบอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของปัจจัยเนี่ยจะเห็นเลยว่าก่อนหน้านี้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นโดยได้รับ ปัจจัยหนุนจากความวิตกกังวลจากสถานการณ์ของรัสเซียกับยูเครนนะครับที่มีการแย่งไครเมียกันแต่ว่าพอล่าสุดเนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายก็เลยส่งผลให้มีการเทขายทำกำไรในตัวทองคำออก
ครับ
อืม
มานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้นะครับ
ใช
ตัวราคาทองคำก็ถูกกดดันออกมาอีกนะครับจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของจีนที่ออกมา
่ ค่ะ อืม
สอบข่าวที่จะวุ่นวายทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็บริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะล้มละลายนะครับโดยตอนนี้เป็นหนี้อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านหยวนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าไอ้ตัว
อืม
สามพันห้าร้อย ล้านหยวนเนี่ยมีเป็นธนาคารพาณิชย์ของจีนเนี่ยดูแลอยู่ประมาณ สิบสอง แบงก์แล้วก็
อืม
ค่ะ
อีกพันกว่าล้านหยวนเนี่ยเป็นการกู้นอกระบบดังนั้นเนี่ยปัญหามันอาจจะลุกลามไปยังกลุ่ม
อืม
ธนาคารที่เราเรียกกันว่า Shadow Bank ก็คือธนาคารเงาก็พูดง่ายๆว่าเป็นธนาคารเถื่อน
ค่ะ
ที่มีการปล่อยกู้นอกระบบมาด้วยนะครับในส่วนของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่มีการชะลอตัวลงนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลให้การจ้างงานการลงทุนและก็อาจจะชะลอตัวลงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยในส่วนของตัวเศรษฐกิจจีนที่มีการเปิดเผยในส่วนของข้อมูลภาคธุรกิจมาไม่ว่าจะเป็นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหรือว่าการขยายตัวทั้งภาคอุตสาหกรรมหรือว่าตัวเลขการส่งออกก็ตามนะครับล้วนแต่ชะลอตัวทั้งนั้นเลยเอ่อตอนแรกๆเนี่ย
ครับ
ในส่วนของนักลงทุนไม่ได้วิตกกังวลมากนักนะครับเพราะว่าหวังว่าทางรัฐบาลกลางจีนเนี่ยอาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเอ่ออย่างเช่นการลดการกันสำรองภาคการธนาคารนะครับลงก็อาจจะใช้ยาแรงเพื่อเข้ามาอัดฉีดหรือกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งแต่ระยะเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งไม่ได้มีมาตรการอะไรออกมาช่วยเหลือหรือเกื้อหนุนนะครับแล้วก็ประกอบกับช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็มีการออกมาประกาศว่าภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาเนี่ยสุดท้ายแล้วรัฐบาลกลางไม่ได้เข้าไปเกื้อหนุนหรือเข้าไปเข้าไป อุ้มชูไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยเกิดความวิตกกังวลว่ารัฐบาลอาจจะไม่ได้เข้ามาดูแลในส่วนของภาคเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ประกอบกับการดูแลของภาครัฐเนี่ยใช้ยาอ่อน ก็คือการขยายในส่วนของช่วงเขาเรียกว่าแบนของของสกุลเงินหยวนนะครับ
ค่ะ
ให้ selling floor ในการซื้อขายเนี่ยมัน
กว้างขึ้น
มันเพิ่มกว้างขึ้นในภาวะที่เศรษฐกิจมีการชะลอตัวลงหรืออ่อนตัวลง ดังนั้นเนี่ยพอเศรษฐกิจชะลอตัวแน่นอน ค่าเงินหยวนจะต้องอ่อนค่า เป็นไปตามที่รัฐบาลต้องการ พอค่าเงินหยวนอ่อน การส่งออกอาจจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าพอค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่ามากๆ อ่อนค่าแตะระดับต่ำสุดเออมากกว่าประมาณช่วงเดือนเมษายนของปี สองพันสิบสาม นะครับเอ่อพูดง่ายๆพอเงินหยวนอ่อนมากๆ คนจีนที่ใช้เงินหยวนซื้อทองคำเขาจะซื้อทองคำแพงขึ้น
ครับ อืม
คล้ายๆกับเงินบาทบ้านเราอะนะครับ
อืม
พอเงินบาทอ่อน
ค่ะ
คนในประเทศเราก็จะซื้อทองคำในราคาทองคำภายในประเทศเราก็จะขยับตัวสูงขึ้น ดังนั้นแล้วเนี่ยจีนเนี่ยเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับนำเข้า ปีที่แล้วเนี่ยพันกว่าตัน
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เงินหยวนอ่อนค่ามากๆเช่นนี้จะส่งผลต่อการนำเข้าของจีนให้มันชะลอตัวลงนะครับ
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดันราคาทองคำระหว่างวันให้ย่อตัวลงมาครับ
ค่ะ อะฮะ ทาง เอ่อ รัสเซียไครเมียก็แล้ว ทางจีนก็แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็มาอีกหนึ่งเทศกาลที่มีการประชุมกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ด้วย
ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี ของสหรัฐตรงนี้เนี่ย จับตาอยู่ด้วยไหมคะสำหรับตลาดทองคำ
ครับเป็นเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาดูในส่วนของการประชุมของเฟดในคืนนี้นะครับการประชุมของเฟดคืนนี้เนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนจะเป็นครั้งแรกที่เธอจะได้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่อจากคุณเบนเบอร์นันเก้นะครับประธานเฟดคนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ตลาดยังมองว่าน่าจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับมาตรการ คิว อี ออกมานะครับว่าจะมีการปรับลดอย่างไรแล้วก็ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยที่อยู่ระดับต่ำ ศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะยังคงเอาไว้ตามที่คาดการณ์ไหมเออแต่ว่าถ้าดูจริงๆนะครับจากแนวโน้มเศรษฐกิจหลังจากฤดูหนาวเนี่ยฝากฝั่งสหรัฐผ่านพ้นไปนะครับตัวเลขเศรษฐกิจที่ทยอยประกาศออกมาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวไม่ว่าจะเป็นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมอัตราเงินเฟ้อในระดับต่ำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนะครับก็มีการทยอยประกาศออกมาค่อนข้างดีนะครับดังนั้นเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ ในฝั่งของสหรัฐเนี่ยก็เลยมีการคาดการณ์ออกว่าออกมาว่าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าตัว จี ดี พี เนี่ยใน จี ดี พี เฉลี่ยในส่วนของปี สองพัน สองพันสิบสี่ นะครับน่าจะขยับขึ้นมาที่ระดับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี สองพันสิบห้า เนี่ยน่าจะขึ้นขึ้นไปแตะถึงระดับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของอัตราการว่างงานเนี่ย เฟดเคยพูดเอาไว้ว่าถ้าอัตราการว่างงานลดลงอยู่ที่ระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฟดจะมีการยกเลิกในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่ง
ครับ
ก่อนหน้านี้ คราวที่แล้วนะครับอัตราการว่างงานลดลงมาเหลือ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รอบล่าสุดเนี่ยขึ้นมาที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มตลาดแรงงานเริ่มดีขึ้นนะครับก็เลยมีการคาดการณ์เฉลี่ยว่าปี สองพันสิบสี่ เนี่ยทั้งปีเนี่ยอัตราการว่างงานน่าจะอยู่ที่ระดับ หกจุด สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
หรือว่าการปรับขึ้นนโยบายเนี่ยเออถ้าตลาดแรงงานฟื้นตัวในลักษณะดังกล่าวจริงๆเนี่ยอาจจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งก็คือในช่วงปี สองพันสิบห้า นะครับ ก็อาจจะดูตัวเลขเฉลี่ยในในส่วนของปี สองพันสิบสี่ ก่อน
ครับ
ว่าอัตราการว่างงานจะเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดฟังจากปัจจัยที่คุณวรุตเล่ามาไม่ว่าจะเป็นเฟดลด
อืม
คิว อี
อืม
ความขัดแย้งในไครเมียกับ รัสเซียน้อยลง แล้วก็รวมถึงจีนที่
จีนก็มีข่าวไม่ดีออกมา
การบริโภคก็อาจจะชะลอจากหยวนที่อ่อนแบบนี้
อ่าฮะ
ครับ
ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยฉุดทองให้ลงหมดเลยนี่ลงพอหรือยังจะลงอีกไหมครับ
อืม
ครับเอ่อในในส่วนของการการย่อตัวลงมาของตัวทองคำอะนะครับ
ครับ
เนื่องจากไม่สามารถขึ้นไปผ่านโซนระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ แล้วก็ในส่วนของการย่อตัวเนี่ยก็ย่อลงมาประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็อยู่แถวๆระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ วันนี้ก็หลุดในส่วนของระดับ หนึ่งสาม หนึ่งสามสี่เจ็ด หนึ่งสามห้าศูนย์ ลงมานะครับ ซึ่งเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยทองมีการปรับขึ้นมา หก สัปดาห์ติดต่อกัน
ค่ะ
ในสัปดาห์นี้ต้องจับตานะครับว่าถ้าตัวทองเนี่ยปิดต่ำกว่าราคาเปิดของราคาปิดของสัปดาห์ที่แล้วก็คือ หนึ่งสามแปดศูนย์
ครับ
แนวโน้มหรือว่าทิศทางในส่วนของระยะสั้นเนี่ยราคาอาจจะมีการย่อตัวหรือปรับฐานลงต่อนะครับในในระยะสั้นเนี่ยแนวโน้มของตัวราคาเนี่ยมีการทิ้งตัวลงมาแรงนะครับถ้าสำหรับคืนนี้ยังไม่สามารถดีดตัวขึ้นกลับไปยืนเหนือโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะมีการปรับตัวหรือปรับฐานลงต่อก็มีนะครับซึ่งประเมินว่าถ้าการปรับฐานลงต่อเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวไปที่ฐานเดิมนะครับแถวแถวระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแล้วก็ในส่วนของ
อืม
trend line ที่มองว่าเป็นแนวโน้มระยะกลางแล้วก็อาจจะเป็นระยะกลางปลายๆที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ
เอ๊ะจะว่าไปแนวรับก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ลึกจากนี้ไปมาก
ฮะไม่ได้ครับไม่ได้ลึกมากนะครับ
ค่ะ
ฮะ
ก็มีโอกาส ถ้าอย่างนั้นก็ต้องมองว่าเป็นโอกาสที่ถ้าย่อลงมาอีก ซื้อเลย เพื่อจะขึ้นไปเก็งกำไร
<laughs> ก็
สำหรับการ rebound เหรอครับ
เออเป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าดูจากคนที่ดูจากกราฟทางด้านเทคนิคเนี่ย
อืม
มีการตีกราฟเป็น channel นะครับใน
ครับ
ค่ะ
ส่วนของโซนระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เนี่ยถือว่าเป็นการเออเป็น channel เป็นแนวรับโซนหนึ่งที่เฉียงขึ้นนะครับ
อืม
ก็ในระยะกลางก็ยังเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าย่อลงมาเนี่ย
อืม
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ถ้าไม่หลุดจริงๆเนี่ยก็ยังมี channel ที่เป็นในส่วนของเทรนขาขึ้นระยะกลางรับอยู่อีกเส้นหนึ่งนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ตรงเนี้ยก็เนื่องจากราคาแรลลี่ขึ้นมาถึง หก สัปดาห์ติดต่อกันนะครับใน
ครับ
ค่ะ
ส่วนของการย่อตัวหรือพักฐานเนี่ยก็ทิ้งตัวลงมาเนี่ย
พัก
คือไม่กี่วันทำการเท่านั้นเองนะครับประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ วันก็ถือถือว่าค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เลยลงมาทดสอบในส่วนของกรอบด้านล่างแต่ว่าถ้าในส่วนของแนวโน้มที่ราคามีการย่อตัวลงมาจริงแล้วสามารถทรงตัวเหนือระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยเรายังประเมินว่าในส่วนของระยะกลางระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยมีการมีโอกาสที่จะกลับไปเป็นทิศทางขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเข้าซื้อนะคะในระดับตอนนี้นะคะแล้วถ้ามันกลับขึ้นไประดับไหนที่บอกว่าน่าจะขายทำกำไรออกไปก่อนได้
ครับในในในระยะสั้นนะครับเนื่องจากแนวโน้มระยะสั้นเนี่ยเริ่มเปลี่ยนมาเป็นในส่วนของทิศทางขาลงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วเราก็ยังประเมินว่าการย่อตัวหรือการพักฐานเนี่ยไม่แน่ใจว่าว่าจะสุดหรืออยู่ที่จุดต่ำสุดแล้วหรือยังนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์ระยะนี้เนี่ยเอ่อถ้าการดีดตัวขึ้นของตัวราคาทองคำเนี่ยยังไม่สามารถยืนเหนือโซนระดับ หนึ่งพัน เอ่อถ้าเป็นระยะสั้นนะครับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะมีการทยอยขายหรือแบ่งขายทองคำออกมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าราคากลับขึ้นไปยืนได้เนี่ยถ้าคนที่อยากจะ follow ซื้อหรือสะสมเพิ่มก็สามารถสะสมตามได้นะครับ
อืม
เออในส่วนของทางกลับกันถ้าราคามีการย่อตัวลงมานะครับถ้านักลงทุนอยากจะซื้อก็ยังแนะนำเป็นลักษณะของกลยุทธ์การซื้อเล่นสั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็คือซื้อตามแนวรับพอมีการดีดตัวประมาณ สิบถึงสิบห้า เหรียญก็อาจจะต้องมีการทยอยแบ่งขายเพื่อทำกำไรออกมาแล้วก็รอการทำนิวโรของราคามาชนแนวรับถัดไปแล้วก็ทยอยเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
ครับผมสำหรับกลุ่มที่ตอนขึ้นไปขายไม่ทันล่ะครับ
อืม
ยังมีโอกาสให้ขึ้นไปขายใช่ไหมครับ
ในในส่วนของการย่อตัวเนี่ยถ้าถ้าดูจากภาพทางเทคนิคนะครับเรายังประเมินว่าการกลับตัวของราคาทองคำน่าจะเป็นในส่วนของรูปแบบของ reverse head and shoulder นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นแพทเทิร์นในส่วนของการกลับตัวไปเป็นทิศทางขาขึ้นแต่ว่าอย่างไรแล้วเนี่ย รูปแบบนี้จะสมบูรณ์ได้ราคาจะต้องไม่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งจะเป็นฐานของบ่าอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่ราคาจะมีการยกตัวหรือปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ก็ต้องลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าถ้าราคามีการย่อตัวลงมาจริงๆเนี่ยปัจจัยพื้นฐานต่างๆเขาจะยังเข้ามากดดันหรือเข้ามาหนุนพยุงราคาทองคำเอาไว้ตรงนี้ก็ยังคงต้องต้องลุ้นกันและก็ต้องตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ มันจะผันผวนเหมือนเมื่อก่อนไหมคะ
ครับผม
ขึ้นแรงลงแรงแบบนี้
ก็ในในส่วนของความผันผวนของราคาก็ก็ถือว่ายังยังมีในระดับหนึ่งนะครับแต่ความแรงของราคาเนี่ย
ค่ะ อืม
คาดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะแรง
อืม
มากกว่ามากกว่ามากมากกว่าสมัยก่อนแล้วครับ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณมารุต
ค่ะอา
ครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ะ ค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะของรายการ Money Biz ในวันนี้ค่ะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง Money Channel นะคะ วันนี้เราทั้ง สาม คนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ